สวัสดีกับผมทุกคนคลิปนี้นะครับมาเรามาทำผ้ามัดย้อมไม้สไตล์ batikman นะครับ ผ้ามัดย้อมสวยๆหายๆโดยใจ เศษไม้ไรๆหนึ่งอันนะครับหายๆนะครับอันดับแรก นี่นะครับ หลังจากเราป้า ป้าจุบน้ำยา คันซี่ตอก บิดประมาณมากนะครับนี่นะครับเราก็ปึ้งอันนี้นะครับเดี๋ยวก็ปุ้งเลยนะครับเตะซัด มันในคือไหวได้ก็ได้ตีปืนได้ตีเบลอๆนะครับนี่หายๆ เดี๋ยวก็ ปึ้งลักษณะแบบนี้นะครับเป็นในกว้างเดี๋ยวก็ห้ากึ่งกลาง เอาไม้นะครับจุ่มลงไปแบบนี้เลยจุ่มลงไปใช่ไหม แล้วก็ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ บิดบิดบิดนะครับจ่ายได้หมดนะครับไม้จนทอมตะเกียบไร วักตะปีไรนะครับแล้วแต่ เราจะ สะดวกไอ้ไรเก๋ไรก็หยิบมันนั้นนะครับดูนะครับเห็นไหมมุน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 นะครับ มุนมุนมุน โกนะครับอ่าเห็นไหม ขั้นตอนต่อไป ยางนะครับ ยางวงนี่นำไม่ใจยางเส้นง่ายละเอียดนะครับมันหนายตัวกัน เรา แบ่งกึ่งกลางในเส้นส่วนของปลานะครับนู้เห็นไหมตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ไปให้ก้าวกลึงนะครับ จ่ายที่เส้นนะครับแบ่งให้เต่าเต่ากัน นี่เห็นไหมครับอ่ามันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ พอเสร็จทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็อยากได้ยังไงเราก็ ผสมสีที่เราต้องการนะครับตามสัดส่วนที่เราต้องการแล้วก็ โยนไปตามโรงเนี่ยนะครับ ข้างล่างก็ปลิกเหมือนกันคือว่าจะเล่น แบบตัดดำก็ข้างหน้านี้ สีหนึ่งข้างล่างนี้ก็ใส่ดำไปนะครับแล้วแต่จินตนาการนะครับไอ้นี่คือเบสิกง่ายๆการทำ อ่ามัดย้อมลายก็น้อยคนนะครับเดี๋ยวเทคนิคการหยอดสีไร ส่วนผสมไรเดี๋ยวผมจะทำลง รายละเอียดให้ลงตีคลิปตีคลิปในจองนะครับฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวยาวเกินคลิปมันไม่น่าเล่นะครับสวัสดีครับ